หนานอินตรานะครับผมเป็นเสื้อแฟนคลับนะครับข้างหน้าจะเป็นรูปหนานอินตรานะครับเป็นเสื้อผ้าไมโครนะครับออกแนวเสื้อบอลนะครับแล้วก็ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ ราคา299 บาทส่งฟรีนะครับ299 บาทส่งฟรีมาทันครับผมทุกคนจะได้เสื้อก่อนสิ้นเดือน ทุกคนจะได้เสื้อ ก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับเพราะว่าเราจะเป็นการ pre-order นะครับผมแล้วก็รบกวนนะครับถ้าใคร F แล้วรบกวนจ่ายเงินได้เลยนะครับเดี๋ยวจะตามยอดนะครับ ใส่ทันวันที่31แน่นอนนะครับทุกคนจะได้เสื้อก่อนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณโทรมาเนาะมากับมาเดินเที่ยวเลยเราตา
คุณ นิตยาครับ กด M แล้วไม่ต้องกด ทับนะครับกด M1 ไปเลยครับผมขอบคุณครับ
ที่เดียวกับเขา เดี๋ยวนั่งคนเสียไม่ได้ที่
สวัสดีทุกคนครับมาครับมาอย่าช้ากันนะจ๊ะแม่จ๋า เปิดวันนี้วันสุดท้ายนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เปิดวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับทุกคนครับ เน็ตหลุด เปิดรับวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับทุกคนครับ อก54ไม่มีถึงครับคุณแม่ ไม่มีครับไม่ถึงครับ ขอบคุณครับน้องฝนครับสวัสดีคุณเจเจเบียร์ครับสวัสดีค่ะแดดดี้ฝาก F เสื้อด้วยนะครับคุณ นัทนาครับผมพิมพ์ L ครับพิมพ์ L1 เลยครับผมไม่ต้องพิมพ์ L เท่ากับ1ตัวไม่ต้องครับพิมพ์ L1 ได้เลยครับ พิมพ์ L1 ได้เลยนะครับผม นะครับผม ถ้าหากแม้ว่าท่านใดนะครับระบบไม่ดูดนะครับถ้าหากแม้ท่านใดระบบไม่ดูดนะครับรบกวนทักแชทได้เลยนะครับ